ชาวราศีกุมทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็มาพบกับชาวราศีกุมการทำนายทายทัก ดวงชะตาราศีในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่ สิ่งที่ดีๆทั้งหลายนั้นกำลังจะเข้ามาหาในตัวของท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินโชคลาภและความรักสิ่งที่เป็นมงคลนั้น ก็กำลังจะเข้าสู่มาหาท่านในช่วงนี้ จัดว่าท่านจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองสำหรับชาวราศีกุม ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของดวงชะตาราศี ในช่วงนี้ดวงของท่านจะได้รับทรัพย์โดยตรง มีการที่เรียกว่ามีเงินมีทองโชคลาภเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ชีวิตของท่านนั้นจะราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีอุปสรรคอะไร เหมือนกับในเมื่อช่วงก่อนโน้น ในเมื่อช่วงก่อนโน้นดวงชะตาราศีของท่านนั้นจะมีอุปสรรคอยู่เสมอ ชาวราศีกุมไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไร ในช่วงก่อนนั้นก็มีปัญหา หนำซ้ำยังมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบตัวท่านอีก การทำบุญคุณกับใครก็ทำไม่ขึ้น ในช่วงก่อนนั้นทำดีก็กลับได้โทษ ทำประโยชน์ก็กลับไม่ได้คุณอะไร แต่มาในช่วงต่อไปนี้ ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นจะดีขึ้น ไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงินและในสิ่งรอบตัวในรวมรวมถึงในเรื่องของครอบครัวของท่าน ครอบครัวของท่านนั้นก็จะถือว่าอยู่ในขาขึ้นอีกเช่นเดียวกัน นอกเสียจากนั้นท่านทำอะไรก็จะมีประโยชน์ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านซึ่งท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้อีกต่างหาก นี่ก็คือดวงของท่านที่กำลังจะโดดเด่นในช่วงของเดือนมกราคม ในช่วงนี้จะมีคนจากภายนอก จะเข้ามาให้กำลังใจท่านและจะเอาโชคเอาลาภมาให้ท่าน ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านเปิดใจรับโอกาสดีๆ ถ้าหากว่ามีใครเข้ามาพูดมาจา มาคุยกับท่านในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ก็จะดีท่านจงเปิดใจรับไว้ เขาผู้นั้นจะเป็นคนอีกหนึ่งคนที่ทำให้ตัวเรานั้นมีโชคมีลาภมีดวงชะตาขึ้นดี เรียกว่าไม่ตกต่ำเหมือนก่อนนั้นจะทำอะไรก็จะมีดวงที่ดีจะมีการเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น ในช่วงนี้เรามาดูในด้านของการงานของชาวราศีกุมภายในช่วงของเดือน มกราคมนี้ทุกท่าน ท่านใดที่ทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะไม่มีอุปสรรคจะมีเงินเดือนเข้ามาหาท่าน อย่างมากมายจะมีโชคลาภมีเงินก้อนโต เข้ามาหาท่านอีก ในช่วงนี้ถือว่าการงานที่ท่านทำนั้น ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการ หรือทำงานประจำ ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งและท่านจะได้รับมอบหมาย ในด้านการงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมและงานที่ท่านท่านทำนั้นก็ จะดีจะมีคุณค่าทำแล้วท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ในด้านของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกุมในช่วงนี้ในเรื่องของการเงิน ก็เปรียบเสมือนว่าดวงของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ ท่านมีรายรับมากแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้เปรียบเสมือนว่า เป็นเงาตามตัวท่านมีรายรับท่านก็ต้องมีรายจ่ายอยู่เสมอ ถือว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้น จะไม่อยู่นิ่งท่านจะมีเงินมีทอง หมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยัน ทำงานก็จะได้จับเงินหมื่นเงินแสน ในช่วงต่อไปแต่ท่านก็จะต้องมีรายจ่ายอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะจ่ายมากหรือจ่ายน้อย ในช่วงของเดือนนี้ก็จะมีรายจ่ายอยู่เสมอ จะมีเหตุที่ท่านต้องจ่ายนั้น ก็ในเรื่องของสุขภาพ หรือเรื่องรถลาอาจจะมีการที่เรียกว่าต้องต่อทะเบียนหรือค่าโน่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟรวมไปถึงของใช้ภายในครัวเรือน ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ บางสิ่งบางอย่างที่เราใช้ประจำเกี่ยวกับของในครัวเรือนหรือของในบ้าน ก็อาจจะมีการผุพังถึงกับต้องเปลี่ยนใหม่ เราก็ต้องเปลี่ยนจึงทำให้ตัวเรานั้นมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็ถือว่าจ่ายมากกว่าทุกเดือนที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามในด้านของการเงินของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินนั้นจะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางจะทำให้ท่านนั้นมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่ขาดมือ ในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ทำไว้หรือบางท่านก็เคยไปลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับการค้าขายหรือว่าท่านทำเกษตรกรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านบางท่านนั้นก็จะมีหุ้นหรือว่าไปเล่นหุ้นบางคนก็ไปทำเกี่ยวกับในด้านของการค้าขาย <coughs> ไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะไปขายทางออนไลน์ก็จะมีประโยชน์ทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นในช่วงของเดือนมกราคมในด้านของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยก็เพราะว่าภายในช่วงนี้ครอบครัวของท่านนั้นก็จะมีความสุขมากๆมีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่ความสนุกมีความร่มเย็นเกิดขึ้นและมีความอบอุ่นอย่างมากจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขไม่มีการขัดแย้งหรือขัดใจอะไรกันเกิดขึ้นในครอบครัวครอบครัวของท่านนั้นจะมีแต่ความสุขความเจริญในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีเทวดาหรือว่ามีเทพารักษ์นั้นปกปักรักษาครอบครัวของท่านและตัวของท่านให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขอุดมสมบูรณ์อยู่เสมอสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ก็ขอให้ท่านยังยังอยู่เป็นโสดก่อนไปเพราะในช่วงนี้ท่านยังไม่คิดที่จะมีคู่โดยมากท่านก็จะชอบเที่ยวเที่ยวและชอบสนุกกับเพื่อนฝูงอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงการความรักนั้นยังไม่มีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้บางท่านนั้นก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพูดมาจามาคุยแต่ท่านก็ยังไม่สนใจในเรื่องของการมีคู่มีอะไรในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นยังอยู่ในจุดยืนที่ดี การทำมาหากินของชาวราศีกุมในช่วงของเดือน มกราคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยลำบากลำบนนั้นก็จะสิ้นสุดลงไปในช่วงของเดือนที่แล้ว หรือว่าในช่วงของปีที่แล้วแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกุมก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานดีเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านจะไม่ตกต่ำในช่วงของเดือนมกราคมเป็นต้นไปพอไปถึงในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์ชาวราศีกุมก็ยังมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของวันที่ห้า ของเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ดวงชะตาของชาว ราศีกุมนั้นมีความแข็งแกร่งเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนมกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น ตั้งแต่วันที่ห้ามีดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ในราศีกุมก็หมายความว่าเข้าไปอยู่ในราศีของเรา เราจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงการงานก็ถือว่าแข็งแกร่ง ดีทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนรวมถึงในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจเรา ถือว่าในช่วงนี้เราติดขัดอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ก็ขอร้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีกุมนั้น จะไม่ตกต่ำในช่วงนี้พอมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่สิบสาม จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ อันนี้ก็จะทำให้ความสุขความเจริญยิ่งมากขึ้นในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมมีความโดดเด่น หยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านบางคนนั้นเบื่องานเก่า ไปเข้างานใหม่ก็ถือว่าได้ดีท่านมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันบางคนก็ได้เงินเดือนเพิ่ม ในช่วงของปีใหม่แล้วในช่วงนี้บางคนก็ได้ย้ายงานไปในทาง ที่ดีงานทุกสิ่งทุกอันนั้นก็ถือว่าท่านทำได้ทางนั้นการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเงินการทองการงานก็ยกให้กับชาวราศีกุมเรามาดูในเรื่องของโชคลาภความรัก ความรักของท่านในช่วงนี้ก็ดีถ้าหากว่าท่านไปเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่า เป็นแม่ม่ายอันนี้ท่าน จงระวังไว้ในเรื่องของการที่เขาจะมาหลอกลวงเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่คนเป็นโสดสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วท่านระวัง ในเรื่องของการเงินการทองอาจจะมีมิจฉาชีพเข้ามายุยงส่งเสริมหรือว่ามาพูดจา เชิญชวนให้ท่านได้เสียเงินอันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นการที่เราดู ดวงชะตาราศีนั้นก็คือดูให้เรารู้แนวทางในการที่เรียกว่าจะปฏิบัติในสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเรารู้ทันซะแล้วเราก็มีทางแก้ไขได้หรือมีการป้องกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงหรือว่าดูดวงชะตาราศีนั้นก็ถือว่าให้ท่านใช้ดุลยพินิจหรือว่าพิจารณาให้ใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังบางสิ่งบางอย่างก็ย่อมจะตรงบางสิ่งก็ไม่ตรง เพราะเราดูเป็นราย ส่วนรวมเราไม่ได้ เราไม่ได้ ทำนายเป็นรายบุคคลหรือว่าส่วนตัว อันนี้ถือว่าเราทำนายส่วนรวมก็อาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างขอขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการเราก็จะได้มาพบกันอีกในช่วงต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี